พี่น้องจ้าต้มหน่อไม้ต้มไข่ ลวกอันผักกันจองเนาะค่ะเนาะ กินกับป่นอันนี้สิเป็นแกงอัน หมูป่าใส่หน่อไม้ส้มแกงแบบบ้านๆนะคะ พี่น้อง ยายลินบ่มีหยังดอกเลิกงานมากับหัวฟูอยู่แต่ในครัวนี่แหละพี่น้องจ๋าเฮ็ดกับข้าวรอลูกเนาะค่ะเนาะบางมื้อก็กินก่อนบางมื้อก็รอลูกค่ะ ลูกก็เลิกงานหลัง6 โมงแลงผุนซัวสิฮอดบ้าน อีแม่กับจวดจาดฟาดบึ้มก่อนค่ะ พี่น้องจ๋า เดือดเบบเบบแล้วพี่น้องจ๋านี่แนวกินยายลินค่ะ ลวกผักกันจองผักซี่ผักอัน อีหยังนี่เขาเอิ่นยายลินเอิ่นบ่ถือ <laughs> ยายลินเอิ่นบักเมียก <laughs> ภาษาบ้านๆเนาะค่ะเนาะหมากมะละ กินข้าวกับป่นปลาทูส้มผักเฮ็ดเองต้มหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านหน่อยยายลินอินดี้คือเก่ามื้อนี้ก็มานั่งแพ้แว่เว้าจ่อยๆในครัวพี่น้องจ๋ามาเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวกับยายลินเนาะค่ะเนาะ ค่ะแนวกินกับมีจังที่ยายลินเอาให้เบิ่งนั่นล่ะมื้อนี้ก็สิกินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมี FC หลายๆท่าน สอบถามเขามาหรือว่าสงสัยเมื่อนี้ยายลินก็สิกินไปคุยไปแล้วก็สิบอกให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะว่า ในกรณีที่ ทำไมยายลินไม่ซื้อบ้าน ถ้าค่าเช่าบ้านที่นั่นแพง มีโอกาสที่จะซื้อบ้านไหม ยายลินก็สิบอกรวมๆให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆบางท่านอาจจะอยากรับรู้ว่า การที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหลายๆปีคือยายลินเนี่ย เป็นหยังคือซื้อบ้านบ่ได้ ก็สิมาบอกให้พี่ให้น้องฟัง กินข้าวไปนำ ป่นปลาทู <laughs> ผักแซ่บๆบะเขือสดๆจากสวนหัวสุดท้าย มันเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นแต่ยายลินเด้ที่เช่าบ้านอยู่นะคะ ฝรั่งที่มีอาชีพมีการงานที่ดีกว่ายายลินเฮ็ดก็เช่าบ้านอยู่คือกันบ่มีโอกาสซื้อบ้าน เพราะหยังวะเตี้ย หนึ่ง อายุเยอะยายลิน50 ปีแล้วนะคะ ถ้าอายุ50 ปี up ขึ้นไปนี่ ยากที่สิทำเรื่องซื้อบ้าน ถึงแม้นว่าเจ้าสิมีรายได้ดี จังคนเฮ็ดงานก่อสร้างนี่รายได้เขาดีนะคะ เขาก็บ่สามารถเฮ็ดเรื่องซื้อบ้านได้ เพราะว่าเขาบ่มีเงินวางมัดจำเงินวางมัดจำที่สิซื้อบ้านสำหรับคนอายุ50 up นี่ อัพเท่าใดยายลินบ่รู้แต่เอาง่ายๆ50ถึง52 ปีนี่ เงินวางมัดจำตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะคะ เงินวางมัดจำสำหรับบุคคลที่ใช้ชีวิตคนเดียวค่ะ จังยายลินอายุ50 ปียายลินบ่มีโอกาสซื้อบ้านพี่น้องจ๋า ทำไมเหรอหนึ่งอายุเราเยอะสอง รายได้ของเฮาบ่เพียงพอที่สิไปดาวน์บ้าน บ้านในประเทศอังกฤษแพงไหม บอกเลยตอนนี้หูดับตับไหมค่ะพี่น้อง คนที่สิมีโอกาสซื้อบ้านได้กับคนที่ เฮ็ดงานรายได้ดีแล้วอายุยังหน่อย อย่างเช่นน้องพิมพ์ ถ้าน้องพิมพ์มีแฟนอายุราวคราวเดียวกันหรือว่า มีศักยภาพที่สิจ่ายเขาสองคนมีรายได้ร่วมกันจังสิ กู้ผ่านแบงก์หรือว่ามีเงินวางมัดจำตามกฎระเบียบที่เขาตั้งไว้ให้ ลูกยายลินสิมีโอกาสซื้อบ้านนะคะ แล้วก็ส่งต่อธนาคารอย่างหน่อยก็คือ 25 หรือ 30 ปี แต่สำหรับยายลินอายุ 50 แล้วหมดโอกาสที่จะซื้อบ้านพี่น้องจ๋าถามว่าบ้านในอังกฤษแพงไหมแพงหมดซุหม่องยกเว้นทั้งภาคเหนือนะคะ ทั้งภาคเหนือบ้านไม่แพง แต่ว่าคนทั้งภาคเหนือก็อยากมาอยู่ภาคใต้ เพราะว่าภาคใต้ มันติดลอนดอนใกล้ลอนดอน ติดทะเล ภาคเหนือบ่มีทะเล ดังนั้นแล้ว บ้านทั้งภาคเหนือสิ มีราคาถูกกว่าทั้งภาคใต้ ภาคใต้ที่ว่าถึงนี่ก็คือ ยายลินอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ที่ยายลินอยู่เนี่ย ห่างจากลอนดอน ถ้าขี่รถไฟเนาะคะประมาณชั่วโมงครึ่งพี่น้อง ความสะดวกสบาย ค่ะ ประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอยู่ราวๆนี่นะคะ บางท่านก็ถามว่า ในกรณีที่ยายลินอยู่แบบเนี้ยคือบ่ขอบ้านหลวงอยู่ การที่สิขอบ้านหลวงอยู่บ่ได้ง่ายนะคะบ่ได้ง่าย การที่เราจะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลอังกฤษนี้ ไม่ได้ง่าย หนึ่ง ลูกยายลินใหญ่แล้ว ถึงแม้ว่าสิกำลังเรียนอยู่ แต่ลูกยายรินก็ ทำงานหาเงินมาซอยแม่ได้แล้ว รัฐสิบ่ให้สิทธิ์ บ้านฟรี บอกก็บอกว่าบ่แม่นบ้านฟรีดอกพี่น้อง บ่แม่นบ้านฟรีค่ะ บ่มีอีหยังฟรีในประเทศอังกฤษหรือในยุโรป คำว่ารัฐให้ความช่วยเหลือบ้านเนี่ย จากที่เราจะจ่าย 1,000 ปอนด์นี่ถ้าเฮาอยู่ของบ้านหลวงนี่ เฮาสิได้จ่ายแค่400กว่าปอนด์หรือ500นะคะแต่ถ้า อยู่จังยายรินอยู่นี่อยู่บ้าน private ยายรินจ่ายเต็มที่พี่น้องจ๋าค่ะแต่ว่ายายรินก็ได้รับการช่วยเหลือจากหลวงประมาณเดือนละ300กว่าปอนด์ ช่วยเหลือค่าเช่าบ้านซึ่งก็เป็นการดีสำหรับที่ยายรินได้รับความช่วยเหลือตรงจุดนี้เพราะว่าลูกยายรินเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วรายได้ของยายรินน้อย นะคะเขาจะไม่ช่วยเหลือเราไปมากกว่านี้เพราะลูกเราโตแล้วนี่คือกรณีการได้ความช่วยเหลือจากหลวงนะคะ ที่ยายรินบอกมาหลายๆคลิปว่าได้ความช่วยเหลือนู่นนี่นั่น เบื้องหลังของความช่วยเหลือของรัฐบาลนั้นของหลวงนั่น เพิ่นก็ให้เฮาไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้นั่งอยู่นอนกินสิทธิของหลวงนะคะเว้นแต่ว่าเจ้า เป็นบุคคลทุพพลภาพบ่สามารถเฮ็ดงานได้แล้วหลวงก็จังสิยกเว้นตรงจุดนี้แต่ถ้าเจ้ายังแข็งแรงดีอยู่เจ้าอยู่บ้านรัฐนี่ หลวงก็บังคับให้เจ้าออกไปเฮ็ดงานหารายได้เข้าบ้านคือเก่าแล้วหลวงก็ซอยเป็นบางส่วนบ่ได้ซอยเบิดทุกอย่างนะคะต้องแยกแยะอย่าลืมบอกให้ฟังถึงส่วนที่ว่าควรได้กับควรบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งในส่วนของยายรินเองนั้น ยายรินบ่มีโอกาสที่สิได้บ้านหลวง เพราะว่าลูกยายรินใหญ่แล้วหาได้ไปเป็น คนที่หาได้ไปเป็นเนี่ยหลวงเขาบ่ค่อยซอยเด้พี่น้อง เขาถือว่า เจ้าเอาตัวรอดได้ ค่ะ การที่สิขอ บ้านรัฐบาลอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างบ่ได้ว่าผู้ใดตกที่นั่งลำบากแล้วหลวงเขาสิซอยเด้พี่น้อง มันมีองค์ประกอบค่ะ แล้วเรื่องซื้อบ้านก็คือกัน กรณียายลิน มาอยู่เมืองนอกโดนปี ตอนยายลินแต่งงานใหม่ๆยายลินกะเฮ็ดเรื่องซื้อบ้านกับอดีตสามีนะคะ ถามว่ายากบ่แต่ก่อนมันก็บ่ยากปานใดพี่น้อง ยังพอถูๆไถๆได้อยู่ แต่ปัจจุบันนี่ค่อนข้างสิยากนะคะ ค่อนข้างสิยาก กินอีหยังดีพี่น้อง ดังนั้นแล้ว การที่คุณมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ย ถ้าอายุ50ขึ้นไปแล้วเนี่ย ยากที่เจ้าสิได้ซื้อบ้าน ถ้าเจ้าสิซื้อบ้าน เงินวางมัดจำกับธนาคารหรือโบรกเกอร์ หรืออหย่างก็แล้วแต่โบรกเกอร์จะเป็นคนดีลให้เฮาระหว่างเฮากับธนาคารนะคะ <coughs> จะต้องมีอย่างน้อยวางมัดจำ30,000 ปอนด์30,000 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยล้านกว่านะคะ ล้านกว่าสำหรับอายุ50ขึ้นไป นี่คือเหตุผลเป็นหยังฝรั่งส่วนใหญ่ถึงเช่าบ้านอยู่รวมทั้งยายลิน เพราะว่าบ่มีโอกาสได้ซื้อ ถ้าบุคคลผู้นั้นอยู่แบบโดดเดี่ยว ถ้าในกรณีที่โดดเดี่ยวคือยายลินนี่มีชีวิตเดียวนี่ ยากที่สิได้ซื้อบ้านพี่น้องจ๋า เพราะว่าหนึ่งอายุเฮาหลายสองหน้าที่การงานของเฮาการส่งเสียกับธนาคารมันบ่ balance กัน ก็เลยบ่มีโอกาสได้ซื้อบ้านนะคะ ถ้าผู้ใดติดตามยายลินตั้งแต่ที่แรกสิรู้นะคะว่ายายลินน่ะเคยซื้อบ้านกับอดีตสามี ซื้อแล้วขั้นตอนเป็นจังไดยายลินก็เคยบอกไว้ในคลิปนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะคะ ชีวิตยายลินเป็นยังไงมาจังไดยายลินก็เว้าลงสู่ฟัง ให้พี่ให้น้องได้รับรู้ แซ่บคักพี่น้องจ๋า ข้าวบ่เท่าไหร่ยายรินมักกินผัก จะเป็นก็อ้วน อ้วนนะ คนอีหยังจังมักอ้วนมักพี คลิปนี้ยายรินก็เลยมาตอบ ว่าเป็นหยังยายรินคือบ่อยู่บ้านบ่ซื้อบ้าน แล้วเป็นหยังอยู่เมืองนอกโดนคือบ่ได้บ้านรัฐบาล ยายรินก็เอามาเว้าสู่ฟังบางช่วงบางตอนเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ได้รายละเอียดทั้งหมด ถ้ายายรินจะต้องเว้ารายละเอียดให้พี่ให้น้องฟังทั้งหมด ยายรินสิมาแยกเป็นข้อๆให้ฟังนะคะถ้าว่ามื้อนี้กินไปคุยไป ก็เลยบอกคร่าวๆให้ FC แล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆ ได้รับชมรับฟัง ไปนำกันถึงการใช้ชีวิตในต่างแดน มันบ่ได้ง่าย มันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตในต่างแดนไม่ใช่เมืองแห่งฝันที่เราคิดไว้นะคะพอมาสัมผัสชีวิตจริงๆแล้ว หนักยิ่งกว่าอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องคะยิ่งก็ อยากบอกไว้ประมาณนี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าเฮาจังมาโสเลกัน คลิปนี้ก็หลายเติบพี่น้องจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋ายังมีอีหยังดีๆหลายอย่างบอกให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย